แบ่งปันสิบพระเครื่องดีๆเด็ดๆเสริมดวงชะตาด้านความร่ำรวย เช่าวัตถุมงคลได้ที่ Facebook Fanpage วัตถุมงคลรวยร้อยล้าน ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับสิบวัตถุมงคลนะครับดีๆเด็ดๆเสริมดวงชะตาด้านความร่ำรวยนะครับที่สำคัญเนี่ยแต่ละองค์ปัจจุบันเนี่ยราคายังไม่สูงเกินไปนะนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มจากองค์แรกก่อน องค์แรกเนี่ยเป็นหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับรุ่นรวยรวยเฮงเฮงนะครับก็รุ่นนี้ทางร้านเรายังพอมีแบ่งปันอยู่นะครับราคาก็ยังไม่สูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยจึงเหมาะแก่การเก็บเป็นอย่างยิ่งนะครับ เห็นไหมครับอ่าเหรียญยังอยู่ในถุงซีลเดิมๆที่ไม่ผ่านการใช้งานใดๆนะครับด้านหน้าเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับด้านหลังก็จะเป็นตาไก่นะครับไก่เนี่ยหมายถึงขยัน คุ้ยเขี่ยนะครับขยันทำมาหากินนะครับก็เหรียญนี้เนี่ยเป็นออกสี ทองทองหน่อยนะครับก็เสริมดวงชะตาด้านความมั่งคั่งอยู่แล้วหากท่านใดสนใจเนี่ยก็ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้านเหรียญนี้ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ เหรียญที่สองนะครับก็เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยเหมือนเดิมนะครับหลวงพ่อรวยปาสาธิโกเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่ ลมดำนะครับเป็นเหรียญที่สวยนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นที่ระลึกหลวงพ่อรวยเก้าเจ็ดวัดตะโกเป็นเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญนี้ก็มีความสวยงามมากๆนะครับหากใคร ศรัทธาหรือบูชาหลวงพ่อรวยอยู่แล้วเนี่ยก็เหรียญนี้ก็น่าจะบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมมองว่าสวยแล้วก็ดีมากๆนะครับ เหรียญที่สามครับเป็น ตอนนี้มาแรงครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับ ขอได้ไหว้รับนะครับ ทรัพย์เหลือล้นนะครับรุ่นปีหกสองนะครับเดี๋ยวให้ดู รุ่นแบบนี้เลย นะครับก็จะเป็นไอ้ไข่วัดเจดีย์ แบบนี้นะครับเหรียญเล็กๆนะครับเด็กก็ห้อยได้นะครับผู้ใหญ่ก็ห้อยดีนะครับเหรียญเป็นอย่างนี้นะครับมีความสวยงามมากๆนะครับ ก็ใครศรัทธาไอ้ไข่วัดเจดีย์เนี่ยก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage วัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับเหรียญนี้ยังพอมีอยู่นะครับเริ่มเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เหรียญที่สี่ครับก็เป็นเหรียญไอ้ไข่วัดเจดีย์เหมือนเดิมนะครับแต่เหรียญนี้เนี่ยอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับกรอบพลาสติกเลี่ยมพร้อม บูชาได้เลยนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่แนะนำนะสำหรับคนที่ขี้เกียจไปหาที่ใส่กรอบหรือว่าที่อัดกรอบเลี่ยมกรอบนะครับ ใครเช่าเหรียญนี้ไปเนี่ยบูชาได้เลยนะครับจบครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าบูชานะครับเพราะว่าตอนนี้กระแสไข่เด็กวัดเจดีย์มาแรงมากๆนะครับเนื่องจากว่างวดที่แล้วเนี่ยโหถูกกันไปเยอะมากนะครับสองตัวตรงๆนะครับบางคนถูกไปล้านกว่าก็มีนะครับดังนั้นร้านเราตอนนี้ก็ต้องแบ่งปันแล้วล่ะนะครับ เหรียญที่ห้านะครับเป็นไข่เด็กวัดเจดีย์เหมือนกันนะครับแต่เหรียญนี้จะเป็นองค์หน่อย แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับเหรียญมีความสวยงามมากๆนะครับก็ใครที่ไม่อยากไปหากรอบมาใส่นะครับคืออยากได้เหรียญที่พร้อมบูชานะครับก็จัดได้เลยนะครับเหรียญนี้ ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับเหรียญนี้ก็เหมาะมากๆนะครับ เหรียญที่หกครับก็ยังอยู่กับไข่เด็กวัดเจดีย์อยู่นะครับอ่า แต่เหรียญนี้เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู เหรียญนี้ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นรูปไอ้ไข่นะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นของพระราหูนะครับอันนี้เป็นของวัดเสมาเมืองนะครับแต่ว่าก็บูชาได้นะครับพระราหูเนี่ยก็เสริมดวงชะตาด้านความร่ำรวยอยู่แล้วนะครับแล้วไข่เนี่ยก็เสริมดวงชะตาด้านความร่ำรวยเหมือนกัน นะครับดังนั้นเนี่ยก็บูชาคู่กันยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับสำหรับใครที่อยากหาวัตถุมงคลเสริมดวงองค์นี้ผมก็แนะนำนะครับใครชอบสีแดงเหลืองก็ต้องจัดแล้วนะครับองค์นี้ก็ดีมากๆ นะครับโอเค ขออนุญาต องค์ที่เจ็ดนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่ารุ่นเดียวกับเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าองค์นี้จะเป็นสีดำเหลืองนะครับก็สำหรับใครที่ชอบ สีดำเหลืองนะครับก็ เหมาะที่จะบูชาองค์นี้นะครับและด้านหลังพระราหูก็เป็นองค์สีดำเลยนะครับเป็นสีถูกตามหลักโหราศาสตร์นะครับก็ใครชอบ บูชาพระราหูหรือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อยู่แล้วเนี่ยก็เหมาะที่จะ บูชาเหรียญนี้นะครับ ก็ใครสนใจติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้าน นะครับโอเค องค์ที่แปดนะครับเป็นน้ำเต้าครับอ่า น้ำเต้าเนี่ยเป็นของที่คนจีนเชื่อมากนะครับว่าช่วยนำโชคเรียกโชคเรียกลาภเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองมาให้นะครับเป็นไอ้ไข่เรียกทรัพย์รุ่นน้ำเต้าแบบนี้เลยนะครับก็ ถือว่ามีความสวยงามนะครับ น้ำเต้าเนี่ยก็เป็นทั้งพระเครื่องแล้วเป็นเครื่องรางติดตัวนะครับหมายถึงว่าไปไหนมาไหนก็มีกินมีใช้ไม่ขัดสน ในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับดังนั้นเหรียญนี้เนี่ยก็เหมาะที่จะบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับเหรียญนี้รุ่นใหม่ซะด้วย เหรียญที่เก้านะครับเป็นที่ระลึกกฐินปีห้าเก้านะครับเป็นเหรียญออกสีขาวๆนะครับก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับใครชอบก็ น่าบูชานะครับเหรียญนี้ และอีกเหรียญหนึ่งครับก็เป็นเหรียญไอ้ไข่วัดเจดีย์เหมือนกันนะครับแต่เป็นเหรียญสีส้มๆนะครับสีอิฐ ก็น่าบูชาอีกเหรียญหนึ่งนะครับใครชอบก็บูชาได้นะครับสุดท้ายนะครับเหรียญนี้แถมนะครับแถมแถม นะครับเป็นแหวนไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับอ่าแหวนออกเป็นสีน้ำเงินนะครับก็สวยดีนะครับใครชอบใส่เป็นแหวนนะครับก็ องค์นี้เหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับบางคนไม่ชอบห้อยคอนะครับไม่ชอบที่จะวางไว้บนหิ้งพระนะครับชอบพกติดตัวแต่อยากหาอะไรจิ๋วๆพกติดตัวนะครับอันนี้ก็แนะนำนะครับเป็นแหวนนะครับใครสนใจองค์ไหนในนี้เนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ Facebook Fanpage นะครับ วัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับทางร้านของเรายังพอมีแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ไปบูชากันอยู่นะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ